แล้วอย่างสัตว์เล็กสัตว์น้อยนี่เขาจองเวรเรายังไงครับหลวงตา
มันก็มีเล็กน้อยเพราะอายุมันสั้น
ครับ
อายุมันสั้นความคิดมันก็สั้นไง
อืม
พวกเนี้ยพวกอายุเจ็ดวันสิบวันเนี่ย สัตว์บางชนิดเนี่ยแต่ถ้าฆ่าเยอะๆก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ
อ๋อ
รวมกันนะ
ครับ
รวมเยอะๆ
อืม
การจะห่างจากพวกนี้นะ วิธีการตัดสายใยของกรรม ที่ถูกถูกจริงๆเลยเราเนี่ยแหละคือต้องตัดละ ไม่ให้มีสายใย คือใครก็ได้ตั้งสัจจะอธิษฐานข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะและอธิษฐาน ต่อหน้าพระพุทธรูปต่อหน้าหลวงปู่ก็ได้ต่อรูปท่าน ใครก็ตามที่เคยทำร้ายเราอ่ะ จะด่าจะฆ่าจะตีจะทรมานอะไรก็ตามในอดีตอ่ะ ขอโหสิกรรม นี่คือการตัดสายใยกรรมที่เรา ใช่ไหม ทีนี้ตัดสายใยกรรมแล้วเนี่ยก็อย่าไปทำอีกล่ะ ทีนี้ก็สวดมนต์เด็ เอาสายใยจิตเราเนี่ยผูกไว้กับพุทธคุณธรรมคุณ
ครับ
หนักก็เบาอยู่แล้ว
แล้ว อืมแล้วอย่างคนที่เขาทำร้ายเราทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจเราก็ยังชอบมีแวบไปนึกถึงเขาอย่างเงี้ยครับ
มันมีการเสดของกรรม คือการนึกอะ เวลามันเห็นมันก็นึกอยู่นะ คนฝึกกรรมฐานเนี่ยจิตอยู่กับพระเนี่ยเวลาตาเห็นรูปเนี่ย มันจะมีความรู้สึก ความรู้สึกนะ
ครับ
เพราะเรา ห่างจากความรู้สึกทางโลก เราสวดมนต์เนี่ยเราห่างจากความรู้สึกทางโลกนะ ความรู้สึกไม่ดีอ่ะ ใช่ไหมเออห่างนะ ทีนี้เราก็สายใยเราเนี่ยมันก็ไปมีสายใยกับพุทธคุณธรรมคุณ เราสวดไปนานๆกันหลายปีแล้วเนี่ยโลกกับธรรมมันอยู่ด้วยกัน เรามองตาเห็นรูปจะเป็นรูป โลกหรือรูปพุทธรูปหรือโลกอะไรก็ตามแบบ มันจะ มันจะรู้ได้สอง ทั้งโลกทั้งธรรมไง เข้าใจนะ อาจจะเข้าใจยากหน่อยนะ พิจารณากันแล้วกันว่า เอ๊ะ มันเป็นยังไง โลกธรรม คือเราอยู่ในโลกเนี่ยมันก็อยู่โลกอ่ะ แต่ก็ต้องมีธรรมด้วยไง ที่ธรรมชาติอ่ะ ธรรมะที่เรารู้เรื่องรูปกับนามนี่แหละ รูปที่เราเห็นก็คือมีทั้งรูป ดีหรือไม่ดี ใช่ไหมความรู้สึกเราเห็นเนี่ยเราสัมผัสดีหรือไม่ดี นะ นามคือความรู้สึกรูปคือเห็น เราเห็นมนุษย์เห็นสัตว์เห็นเก้าอี้นะหรือเรามีความรู้สึกเห็นอะไรก็ตาม แต่ถ้าเรามามองพระมองครุฑอะไรเนี่ยเรามีความรู้สึกไหม ไม่มี เพราะอะไรอ่ะเพราะเราไม่ชิน ถ้าเราห่างจากโลกบ่อยๆเนี่ยเรามองพี่ครุฑเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึก ขนาดคนสวดไม่ทันไรเนี่ยมองปั๊บยังเห็นแวบๆเลย นั่นเริ่มแล้วฮะเริ่มเข้าใจเรื่องนามธรรมในพี่ครุฑแล้ว หรือในพี่ใน พรหมหรือในพระ มันจะมีภาพซ้อนวิบๆใช่ไหมล่ะเออ รู้หรือเปล่าอ่ะ มันมีประโยชน์มหาศาลขนาดตุ
ครับ
ถ้าสวดจริงๆเลยนะ
อืม
มองปั๊บเนี่ยเห็นขาดเลยเนี่ย ใครเป็นคนสร้างโรงหล่อที่ไหน
ครับ
ลักษณะยังไงเนี่ยอยู่ที่พระเนี่ย คือความรู้สึกอ่ะ ก็เหมือนเรา มองเห็นรูปเอาสมมติว่าเก้าอี้เนี่ย เราเห็นปั๊บเราก็รู้เลยเก้าอี้ลักษณะอย่างเงี้ยต้องโรงงานตรงโน้นตรงนี้แน่นอนเลย นะที่มาที่ไปรู้เลย นี่แหละ ที่ท่านให้สวดเนี่ย เพราะท่านอยากให้เราเข้าใจเรื่องรูปกับนาม ตาเห็นรูปจิตสัมผัสด้วยนามมาทำ คือความรู้สึกไง นี้เราอยู่ทางโลกมากเกินไป มากทั้งวัน หมุนอยู่หัวเป็นนวดตูเป็นเกลียวอยู่กับธุรกิจอยู่กับเงินอยู่กับอะไร ถามว่าตายแล้ว มีอะไรไหมไม่มีเลย แต่ถ้าเราฝึกด้วยเนี่ย ฝึกรูปกับนามพุทธศาสตร์เนี่ยนะ โอ้สุดยอดเลย อย่างน้อยๆก็ห่างจาก โลก ห่างจากความรู้สึกไม่ดี ห่างจากการทำร้ายตัวเองใช่ไหม <laughs> เราจะไม่โทษใครละ เราโทษตัวเองละ เราไปรับมาเองเราไปทำมาเอง ก็จบแล้วไม่มีอะไรแล้ว ทีนี้เราจะเข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด ชัดชัดเจนขึ้นนะฮะ คำว่าชัดเจนขึ้นนี่คือมันรู้ไปเรื่อยๆไง พื้นฐานนั่นก็คือการเนี่ยสวดมนต์เนี่ยนั่งสวดมนต์เนี่ย นั่งให้มันห่างบ่อยๆ โดยเฉพาะความรู้สึกไม่ดีที่เราบันทึกในอดีตเนี่ย มันห่างนะฮะ ห่างทุกครั้ง หลวงพ่อท่านถึงให้ความสำคัญในการสวดมนต์มากเลยฮะ มากกว่าอย่างอื่นเลย ท่านว่าเองมีงานเองธุรกิจอะไรก็ช่าง ถ้าถึงเวลาเองตัดเลย ตัดขึ้นเลย เข้ามาอยู่พุทธมนต์เราถึง ใช้เวลาในการสวดพร้อมกันตั้งเวลา ถ้าท่านสวด
ครับ
ท่านก็จะรู้ละ ถ้าท่านไม่สวด ช่วยอะไรไม่ได้
อย่างรอบเมื่อกี้หกโมงเย็นสวดแป๊บเดียวนะครับหมด
แป๊บเดียวเพราะมีงานเยอะ
<laughs>
ถ้าคนเบาๆสบายๆเนี่ยแป๊บเดียว
ครับ อืม
คนเบาๆสบายเนี่ยแป๊บเดียว
ครับ
อย่าว่าจะชั่วโมงนะตุ ทั้งวันก็นั่งได้
คือหลายคนเขาบอกอย่างคนเยอะ แต่เวลาเขาสวดเมื่อกี้เหมือนรู้สึกว่าสวดอยู่คนเดียว
นั่นคือจิตวิเวกครับ
อืม ครับ
จิตคำว่าจิตวิเวกคืออยู่อยู่เยอะๆเนี่ยมันอยู่คนเดียว บางทีหายไปเลยอยู่ไปไหนไม่รู้ อ้าวมันมันเบามันก็หายนะ
ครับ
มีคนถามวันเนี้ย แล้วผมหายไปไหน ไม่ได้หายไปไหนมันหยุด หยุดการบันทึกคือนิ่ง กว่ามันจะนิ่งอ่ะ มันก็ต้องเบาก่อนล่ะใช่ไหมมันต้องเพลินก่อน ก่อนมันจะเพลินมันยังคิดโน่นคิดนี่กันส่วนใหม่คิดแน่นอน เพราะส่วนไม่หยุดล่ะ ความคิดมันก็หายค่อยๆหายไปเพราะมันเพลิน พอมันเพลินหนักเพลินหนักนั่งสวดเมื่อสักครู่เนี่ยชั่วโมงแป๊บเดียวถ้าสวดต่อไปอีกล่ะ สามชั่วโมงเนี่ยแป๊บเดียวละ ถามว่า ใช้เวลากี่วันกี่เดือน มันนิ่งแน่นอนละ เพราะไม่ไปทางโลกไง
ครับ
พอคิดถึงโลกก็กลับมาอยู่กับบทสวด จะว่าง่ายก็ใช่นะจะว่ายากก็ไม่ก็ใช่อยู่นะ เพราะในยุคนี้ ถ้าทำได้เนี่ยสาธุด้วยนะ ไม่มีอันตราย
ลักษณะนี้ที่เรียกว่าการเปลี่ยนคลื่นการเปลี่ยนกระแสของกรรม
ถูกอ่ะ
ครับ
คือการเรียนรู้ในการเวียนว่ายตายเกิดเรียนรู้พุทธศาสตร์ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องจิตวิญญาณนะทุก สอนเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดโดยตรงๆเลยนะ สอนกำหนดการเกิดตายได้กำหนดหน้าตากำหนด พฤติกรรมกำหนดได้เลยฮะ อยากเป็นพระอรหันต์ก็ได้ไม่เกิดก็ได้อยากเป็นพุทธเจ้าก็ได้อยากเป็นพระปัจเจกก็ได้อยากเป็นใหญ่ในอนาคตก็ได้
กำหนดได้โดย
ฝึกนี่แหละทุกเพราะมันตายแน่นอน
การฝึก ครับ
แล้วก็เกิดแน่นอนมันรู้ไกลนะ รู้พระเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยสองพันปีมีอะไรเกิดขึ้นนู่นนะ เพราะมันเจริญแล้วเสื่อมไป มันไม่ใช่ของใครเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม <laughs> เป็นของใครในโลกเนี้ยไม่เป็นไม่เป็น ถ้ารู้จริงๆแล้ว หนีมาเหอะ อ้าว
หนีมา
หนีมาหนีสิ
ครับ
หลวงตายังหนีไง <laughs> ก็หนีมาอยู่นี่ไง ถ้าหลวงตาไม่หนีมาก็ไม่เกิดนี่นะอย่างงามก็ไม่เกิด เพราะหลวงตาหนีมาไง
ครับ
หนีจากสังคมมา
อืม
มาอยู่วิเวก กายวิเวกนั่นที่จะถามว่า จิตวิเวก ถ้ากายวิเวกบ่อยๆเนี่ย จิตก็วิเวก ถ้าจิตวิเวกบ่อยๆกายก็วิเวก
ครับ
นั่นแหละคือการบังคับ พอมันอยากรู้ว่าเขาคุยอะไรก็รู้ได้นะ คนนั่งโน้นเขายัง ยังรู้เลยมันคุยอะไรกันนะ เพราะกำหนดได้ไง
ครับ โอ้ถ้าเกิดหลวงตาไม่เสียสละหนีออกมาหรือทิ้งมาพวกเราก็ไม่มีสิทธิ์รู้จักบทสวดรู้จักหลวงปู่
อาจจะมีอาจจะมีคนอื่นเขาทำอยู่ เพราะรู้สิหลวงพ่อไม่ใช่มีเราคนเดียว
อืม ครับ
มีเยอะ
อืม
ประมาณไม่ได้หรอก
ครับ
ถ้าจะมีโพธิสัตว์ไง ไม่รู้ว่าใครชิงก่อนก็ได้ก่อนแหละ
<laughs>
ฮ่าก็ถูกแล้ว ท่านก็ยังบอกว่าเองมาก่อนเองก็ได้ก่อนแหละ เองมาที่หลังเขาเองก็
มาก่อน
ช่วยอะไรไม่ได้
อืม ทำก่อนได้ก่อนนะครับ
อ้าวทำก่อนได้ก่อน
อืม
<laughs> แล้วก็ไปก่อนนะ
ไปไหนครับ
อยากไปไหนก็ได้ไง
อา
ทุกอยากไปไหนอ่ะ
ครับ หลายคนบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากให้ confirm ว่าเอาว่าชาตินี้เราต้องขึ้นพรหมแน่ๆนะครับหลวงตา
โอ้ไม่ยากหรอกกินนอนสวดมนต์ก็ขึ้นอยู่แล้ว
อืม
เพราะชื่อก็บอกว่าพุทธพรหมปัญโย
ครับ
อยู่ในพรหมหรือไม่ก็ เอาพรหมไปด้วยนอนที่ไหนก็ปูพรม
<laughs> ซ้อมซ้อมนั่งก่อนนะครับ
นั่งบนพรม มีความรู้สึกว่า <laughs> กูเป็นพรหมแน่นอน ชั้นพรหมคือเป็นชั้นที่อารมณ์เบาๆทุ
ครับ
อารมณ์ไม่รำคาญนะ ไม่รำคาญใครทั้งนั้นแหละรำคาญก็ไม่นานนะ
อืม
ไม่ใช่ไม่รำคาญรำคาญอยู่แต่ไม่นานไง
ครับ
มันเปลี่ยนอารมณ์ได้ไง นั่นแหละพฤติกรรมตัวเองทุกวันเนี้ยดูเหอะฝึกมาตั้งนานแล้ว
อืมเช็คดูได้
รำคาญเมียไหมบ่นๆนะ
ครับ
รำคาญผัวรำคาญที่ทำงานไหมรำคาญลูกไหมรำคาญมันไหม ไม่ใช่ อันตราย เอาเรารำคาญแล้วใครอันตรายล่ะ ก็เราอะ
เรานะ
ชินไหม ชิน ชินความรำคาญชินความหงุดหงิด ชินความโกรธ เห็นทั่วไปอะ
ไม่ใช่คนอื่นแต่ทุกอย่างมาที่เราทั้งหมด
ถูกต้องเลยฮะ
ครับ
แค่โกรธนี่ก็พลังงานแถวนั้นที่มันคล้ายๆกัน วิ่งมาหมดนะมันเป็นคลื่นเดียวกันไง
อืม ครับ
โอ้ยสมัยฝึกนี่ท่านให้รู้นะเนี่ย ให้รู้จริงๆท่านบอกเนี่ยมันโกรธเนี่ยมันมาจากไหนแค่พลังงานแถวนั้นคล้ายๆกันนะเข้า เข้ามาหมดละ
อืม
เวลาโกรธเนี่ยเวลาโกรธปั๊บเนี่ย ผัวเมียด่ากันโกรธปั๊บเนี่ยมาเนี่ยห้านาทีจบเลย
ครับ
ตั้งแต่เจอกันครั้งแรกนั่นแหละ <laughs> เป็นไงยาวไหม
<chuckles>
ยาว
ครับ
ยาวหลายสิบปีแต่มาสั้นห้านาที
โอ้
เอาตัวตัวกันกันทั้งที่มาเนี่ย แบบว่าเจ็บชัดแจ๊กนะนะมาทันทีปั๊บเลย
<chuckles> ครับ
รู้รู้ไหมตัวไอ้เจ็บแจ๊บแจ๊บนะรู้ไหม
เจ็บแจ๊บเจ็บแจ๊บแจ๊บ
มันเจ็บยังไง
เจ็บแป๊บแป๊บ
อ่าเจ็บแป๊บแป๊บ
ครับ แล้วถ้าเกิดว่าอย่างที่เราต้องทำงานทางโลกที่มันต้องเจอสภาวะกระทบทุกวันนู่นนี่นั่นครับหลวงตาและการที่เราตกเย็นมามานั่งสวดมนต์เพื่อล้างคลื่นนี่มันจะพอให้คลื่นที่ไม่ดีตอนกลางวันมันไม่สะสมได้ไหมครับ
ถูกต้องเลยคนโบราณนั่นน่ะคือเนี่ยเรา ย้อนยุคเนี่ยเราย้อนยุคนะคนโบราณเขาถึงสวดมนต์ก่อนนอนนะ เออ สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะลูกนะเพราะอะไรรู้ป่ะ <laughs> เพราะเดี๋ยวกลางวันมันตามไป เราเปลี่ยนขึ้นมาอยู่กับพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณน่ะมันก็ ไม่ตามบางคลื่นไม่ตามยกไว้คลื่นที่เพลินจริงๆก็ตาม ฝันไงสุ
ฝันครับ
เออ จริงๆบางคนฝันนิดไปไหนนิดไปไหนอ่ะเมียก็สงสัยเฮ้ยมันไปกับยายนิดแน่นอนเลยเออ
<laughs>
เห็นไหมตามไหม ตามไป <laughs> เอาจริงๆเนี่ยเรื่องจริงๆแจ็คแหม่มคิงมั่งเอียวหกสี่เอียวมันประมาณเนี้ยมันตามไปกลางวันครับมันตามไปกลางคืนนะ
อ๋อ ครับ อืม
แต่นี้เราไปสวดมนต์เนี่ยขึ้นจิตกับพุทธมนต์มันเป็นสายใยกัน ไม่ฝันนะไม่ตาม
อืม ครับ
ตัดขึ้น
อันนี้เขาบอกว่าเขาเลี้ยงแมวครับหลวงตาแล้ว เวลา สวดสองทุ่มครึ่งนะครับก่อนหน้านั้นแมวก็นอนปกตินะครับแต่ทุกวันสองทุ่มครึ่งพอเปิดปุ๊บแมวก็จะตื่นมานั่งนะครับหลวงตา พอมานั่งกับเราสักพักหนึ่งเขาก็เดินออกไป
อ้าว
พอสวดจบสัพเพเขาก็เดินเข้ามาครับทุกวันเป็นแบบนี้ครับ
โอ้แมวไม่ใช่ธรรมดา
นะครับ
ร่างเป็นแมวนั่นน่ะถ้าดูจริงๆร่างมันเป็นแมวจริงๆแต่จิตมันเป็นเทวดานั่นน่ะ
อืมเขาบอกพอลุกขึ้นมานั่งเขาก็มองจอนิดหนึ่งนะครับหลวงตา แล้วก็ไปครับ
อ่าก็ผูกแล้ว
<laughs> คือสัตว์เขามีความรู้หรือความรู้สึกเหมือนกัน
มันอยู่ที่คนฮะสอนนะมันอยู่ที่คนสอนนะ
ครับ
อย่างเรามาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ยถ้าเราสวดมนต์ประจำจริงๆเนี่ยคือสัตว์พวกนี้ มันรับสองมิตินะฮะ กลางวันมันก็รับกลางคืนก็รับได้ฮะ
ครับ
มันเห็นผีก็ได้ฮะ
อืม
แต่มันไม่เห็นหยาบมันไม่ใช่เห็นละเอียดนะ วิญญาณที่หยาบหยาบมันเห็นเพราะตาพวกนี้มันกลางคืนมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา อย่างเรากลางคืนก็มืดตื้อๆแล้ว
ครับ
แต่กลางคืนหมาแมวมันวิ่งนะฮะ
อืม
เลนตามันเปลี่ยนกันไง
อ๋อ
มันดูได้ทั้งกลางวันกลางคืนเราดูได้กลางคืนอย่างเดียว
ครับ
<laughs> ดูได้กลางวันอย่างเดียวกลางคืนดูไม่ได้ต้องใช้ไฟฉาย
อืม ก็ว่าทำไมหมาถึงชอบหอนเวลาเห็นผีนะมันเกิดเป็นหมาต้องเห็นผีนะหลวงตา
มันเห็นทุกตัว แต่มันจะหอนไม่หอนแค่นั้นมันเห็น มันมีหมาอยู่ตัวหนึ่งตอนที่หลวงตาอยู่ถ้ำมันเป็นหมาลิ้นดำทุก ลิ้นมันออกดำๆตอนอยู่อยู่ที่ถ้ำฮกเกือบอยู่เดือนหนึ่งเนี่ยมันก็ไปเฝ้าหลวงตาด้วย เช้าหลวงตาให้ข้าวมัน หมาพวกนี้มัน โอ้โคตรฉลาดเลย มันกินครึ่งเดียว ข้าวเหนียวเนี่ยมันไป ขุดๆแล้วมันไปฝังไว้แล้วมันถมไว้ มันรู้ด้วยว่ามันมันถ้ามันไม่ฝังไว้มันไม่ได้กินแน่ๆ
ครับ
เพราะมันรู้ว่าเราไม่กินข้าวเย็นอยู่แล้ว
<laughs> โอ้
สุดยอด
สัตว์ก็ต้องเอาตัวรอดนะครับ
หลวงตาไปที่ถ้ำมันก็ตามไป
ครับ
มีวันหนึ่งมันเห่ามันเห่าก็โชคเห่าแล้วขึ้นเห่าแล้วเดินขึ้นเห่า เอ๊ะหมาเนี่ยมันเป็นยังไงก็เลยเดินก็ไปดูไม่มีอะไรตุ ไม่เห็นอะไร ผีแน่นอนเลยฮะ มันต้องเห่าไอ้ผี ผีนั้นต้องผีเปรตหรืออสุรกายแน่นอนเลย
ครับ
เพราะมันเห่าแล้วขนาดงูเลื้อยมามันยังไม่เห่าเลย เพราะมันงูเลื้อยไปเลื้อยมามันไม่เห่าแต่วันนั้นมันเห่า เห่าแล้วถอยเห่าแล้วถอย แสดงว่าผีก็จะขึ้นถ้ำละ <laughs> ก็เลยเดินไปดู พอเดินไปดูสักพักมันก็ มันก็หาย
เสียงไอ้ลมมัน
หายเห่า แสดงว่าผีไปแล้ว
อ๋อ ครับ
ผีคงไปแล้วล่ะเพราะหลวงตาคงแผ่มันมันก็ไปแล้วล่ะ
<laughs> แล้วหลวงตาได้มองไปตรงที่มันเห่าไหมครับ
พูดไม่ได้เดี๋ยวหาว่าเวอร์
อ๋อ
เป็นว่าแผ่มันก็แล้วกัน
ครับอืม การมองภาพหลวงปู่นะครับหลวงตาเป็นการฝึกลักษณะใดครับ
เป็นฝึกกรรมฐานในเรื่องของ ทิพยจักษุญาณหรือเรื่องของความรู้ รูปกับนามได้ไวที่สุดแล้ว ไวมากเลยฮะตุ
ครับ
หลวงตาฝึกให้หลายคนแล้ว แต่บางคนก็ยังยังใช้อยู่บางคนก็ไม่ใช้ เพราะเวลามองภาพหลวงพ่อเนี่ยมองภาพหลวงพ่อไม่ใช่จะมองได้ง่ายๆนะตุ มองแล้วให้ท่านยิ้มเนี่ยมองยังไงเนี่ยปัญหา หลวงพ่อยิ้มสิท่านก็เฉยเลย <laughs> ใช่ไหม มันก็ต้องมองสวดมนต์ไปด้วยมองไปด้วยแผ่ไปด้วย เอามองรูปท่านแล้วก็นึกนึก ตาเห็นรูปท่านก็เราก็นึกแผ่ไปที่โน่นที่นี่ เกี่ยวข้องกับกรรม กรรมเจ้ากรรมนายเวรเรา จำไว้ได้วันนี้คุยให้ให้ชัดๆหน่อย
ครับ
ถ้าใครทำได้ก็ เจ้ากรรมนายเวรที่มันมีน้อยมีแล้วก็ไปแล้วล่ะ ตอนที่สวดเรามองภาพท่านนะ ก็แผ่ขอบารมีท่านแผ่ให้เจ้ากรรมนายเวร
ครับ
ที่เราเคยฆ่าเคยด่าเคยอะไรเขาทรมานเขาแล้วล่ะ
อืม
แผ่บ่อยๆเพราะสังสารวัฏเนี่ย
ครับ
มันก็เกิดเกิดแต่ตายตลอด ทุกลมหายใจเข้าออกใช่ไหมเจ้ากรรมนายเวรไม่อาจจะอยู่ข้างล่างก็ได้ ปะเหมาะข้อดีมันหมดแล้วมันก็ขึ้นมา <laughs> มันเจอเราแน่นอน
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ถ้ามันมีบุญหน่อยเนี่ย แต่มันก็มีปัญหาเพราะเราแผ่มันทุกวัน
คือเราสวดมนต์มองภาพหลวงปู่ แล้วก็นึกไปคนก็ได้สถานที่ก็ได้
ใช่ แผ่
อันนั้นคือเรียกว่าแผ่
ถูก
เราไม่จำเป็นต้องสวดบทแผ่เมตตา
ใช่ ไม่ฮะ
ทำไมแบบนั้นถึงเรียกว่าแผ่ได้ครับ
ไม่ เอาก็เอานำบารมีท่านนำบารคลื่นของพุทธมนต์เนี่ยกลับไปตามเป้าหมายเรา
อ๋อ เพราะเรานึกขณะที่เราสวดมนต์แล้วก็มองภาพ
ใช่ คลื่นมันก็มาที่เรา
ครับ
เราก็ไปเนี่ยไปไหนก็ได้ไง
อื
เอาหลวงปู่ไปด้วยไง
ม ครับ
ทำอย่างนี้บ่อยๆมองภาพท่านบ่อยๆแล้วก็มามองภาพ แล้วก็หลับตาลืมตาหลับตาลืมตาแล้วก็พิจารณาไปแผ่ไปแล้วก็หลับตาลืมตาไป พอลืมตามองภาพท่านเนี่ย มันก็จะเห็นนะ
ครับ
พอหลับตามันก็เห็นนะแต่เห็นแป๊บหนึ่งมันก็จะหายไป
อ๋อ
<laughs> แล้วก็ลืมตาดูใหม่ อย่าไปเพ่ง อย่าเพ่ง ทำเป็นเหลือกๆดูก็ได้อย่าไปเพ่ง
<chuckles>
สวดมนต์ไปได้ทำเป็นไม่อยากทำเป็นอยากไม่อยากอะไรประมาณนี้แหละ
อ๋อ ครับ
ไม่นานท่านก็จะยิ้มนะ
พอหลวงปู่ยิ้มแล้วยังไงต่อครับหลวงตา
ยิ้มเรื่อยๆแล้วก็ท่านก็ยิ้มเราก็ยิ้มไปกับท่านเรื่อยๆแหละ
อ๋อ
เวลานึกเมื่อไหร่ก็จะยิ้มท่านก็จะยิ้ม
ครับ
ไม่มองนึกเรานึกอย่างเงี้ยท่านก็จะยิ้ม
อืม
เสร็จ
เสร็จ
จบเลย
ครับ
จบหลักสูตรตู้อยากดูอะไรล่ะ ในโลกเนี้ย
ครับ
อยากดูบ้านเอ๊ะ วันนี้ไปดูบ้านหน่อยแม่เขาทำอะไรอยู่ ตู้ก็ นึกถึงบ้านเลย พอนึกถึงบ้านปั๊บมามองภาพหลวงปู่นึกถึงหลวงพ่อหลวงพ่อท่านก็ยิ้ม เสร็จแล้วท่านก็หายไป ภาพบ้านก็เกิดขึ้น
ครับ
เออ แม่เราทำอะไรใครทำอะไรรู้หมดเลย
อื
โทรไปที่ตู้
ม ครับ
ตอนนี้มี มียานวิเศษอยู่แล้วโทรไปเลย
<chuckles>
ทำอะไรอยู่ตอนนี้เมื่อกี้จะทำอะไร มันเหมือนกับภาพที่เราเห็นไหมล่ะ
อ๋อ ครับ
เห็นก็ใช่ละ ดูอะไรก็ได้ท่านบอกดูที่นี่ก็ได้ ภาพอีกมิติเป็นยังไงที่นี่ก็ดูอย่างนั้นแหละ นึกถึงที่นี่แล้วก็จับหลวงปู่ ทำบ่อยๆอย่านึกอย่าดูอะไรกันนึกถึงท่านบอกก่อนนะ
ครับ
นึกถึงภาพนึกถึงสถานที่ที่จะดูก่อน
อา
แล้วค่อยกลับมาที่ท่านก็สลับกันไปอย่างเงี้ย หลายนานหลายเดือนนะ กว่าจะ
แม่น
กำหนดแล้วก็เห็นเลย แสดงว่าผ่านละผ่านทันละ จะเสื่อมอีกทีก็ต่อเมื่ออารมณ์ อารมณ์บ่จอยนั่นแหละ เป็นตัวตัดเอ๊นึกยังไงก็ไม่เห็น นึกยังไงแสดงว่าอารมณ์ไม่ ไม่ดี
ครับ
ขาดความเมตตา
ขาดความเมตตา
ต้องมาดูภาพท่านใหม่
อ๋อ
เริ่มต้นใหม่ จำไว้นะคนที่เป็นแล้วน่ะบางคนก็หายไป บางคนหายเป็นเดือนเลยนะ
<chuckles>
เพราะ เพราะตัวเองตัดขึ้นตัวเองไม่ใช่ใคร
ครับ อ๋อ
ไม่ใช่หลวงปู่ตัดไม่ใช่ ต้องมาฝึกใหม่ มาดูใหม่
ตั้งหลักใหม่ครับ
อืมอย่าให้เกินสามสี่ครั้งนะปิดนะ
ปิดเลยครับ
อ้าวหลวงปู่ปิดไง ปิดคลื่นนะ
อ๋อ
ไปตามกรรมกันแล้ว
<chuckles> บางคนบอก
ไปฝึกศาสตร์อื่นกันแล้วกัน
ครับ หลวงปู่
ไปสวดมนต์กันแล้วกัน
อ๋อ หลวงปู่ไม่ยิ้มไม่เท่าไรนะครับ หน้าบึ้งใส่อีก เงี้ยครับหลวงตา
เออระวังนะท่านหน้าเบื้องชีวิตเราลำบากหลวงปู่
อ๋อ
ยังไงก็ช่วยหนูด้วยนะ
ครับ
จะเป็นผู้มีประโยชน์
คำว่าผู้มีประโยชน์สำหรับหลวงตาเนี่ยครับ
เอาก็เรามีประโยชน์กับตัวเองนะ
ครับ
คือผู้มีประโยชน์นะ อันดับแรกเลย เรามีประโยชน์กับตัวเองนะ เราไปไหนคนมองเรามีความรู้สึกยังไง
ครับ
รู้สึกดีไหม
อืม
อ้าวก็ดีไงเพราะคลื่นเรา นำคลื่นที่ดีมาอยู่ที่เราไง
ครับ <chuckles>
ไปเห็นคิดยากเหรอ ตัวอยาก ฝึกเมตตาเหรอไม่ยากหรอก เมตตาตัวเองก่อนนะ
เมตตาตัวเองก่อน
ใช่ สุดๆเลยแหละ ในอนาคตนะคนที่เกี่ยวข้องกับ โตนะนะเห็นเนี่ย วิววิวเลยแหละ
<chuckles>
ขาสั่นเลยฮะ
ครับ <chuckles>
อ้าวก็ถูกแล้วเขามีทุกข์มาเห็นตู้เนี่ย
อืม
ลืมความทุกข์ไปเลย
ครับ เหมือนที่เห็นหลวงตาแล้วก็ ปิติน้ำตาไหลมีความสุขตื้นตันใจ
ไม่ยากหรอก บอกวิธีให้เอาไหม
ครับ
ไม่รู้ว่าใครก็ตามที่คิดถึงหนูหลวงปู่นะคะไม่ใช่หนู
อ๋อ
เพราะหนูไม่มีอะไร
ครับ
จบ
อืม
ฝึกสิสักห้าหกปีแล้วก็อธิษฐานอย่างพุทธาว่าเนี่ย หนูเป็นผู้มีประโยชน์นะหลวงปู่ ยังไงหลวงปู่ต้องอยู่กับผม <laughs> อยู่กับหนูเออทดลองดูได้เนี่ยท่านอยู่กับเราไม่อยู่เนี่ย ไม่เห็นยากตรงไหน
ครับ
พรุ่งนี้เอาอะไรก็ได้ทุกอยากเอาได้อะไรอะ หลวงพ่อหนูอยู่กับหนูจริงๆหรือเปล่าล่ะ พรุ่งนี้ออเดอร์หนูต้องเป็นล้านนะหลวงพ่อว่างั้น
อ๋อ
เราจะแบ่งให้หลวงปู่
กี่เปอร์เซ็นต์
แล้วแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบ
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่
แบ่งให้หลวงปู่ แต่หลวงปู่รับไม่ได้นะครับ
เฮ้ยหลวงตา หลวงปู่ท่านไม่รับเงิน
<laughs>
หลวงปู่ท่านไม่รับเงิน
ครับ
ท่านไม่เข้าใจเลย
อืม <chuckles>
<laughs> มีคนหลายคนนะ
ครับ
ไปบนหลวงปู่บนหลวงพ่อนี่แหละหลวงตาว่าถามว่าบนที่ไหนไปบนที่วัดสแก อ้าวแล้วทำไมไม่ไปให้วัดสแกไม่ใช่หลวงพ่อบอกมาถวายหลวงตา
อ๋อ <chuckles> เสร็จ
เสร็จ เรียบร้อย
ครับ และย้อนกลับไปเมื่อกี้ที่หลวงตาบอกให้เมตตาตัวเองนะครับ หลวงตาครับ
ก็เมตตาตัวเองอารมณ์ไม่ดีก็อย่าไปคบกับมันดิ
ครับ
คบมันตั้งนานแล้วนี่
อืม
หลายภพชาติแล้วชาตินี้ก็เลิกคบกับมันก็หมดเรื่อง ใครจะด่าเราก็ช่างมันแล้วด่าไปเถอะ <laughs> เราเจ็บตรงไหนเขาด่าเราเนี่ย
เจ็บที่ใจครับ
โอ้เจ็บที่ใจโอ้มันเจ็บมานานแล้วล่ะเลิกเจ็บสักที
<chuckles>